สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญรอบเย็นอีกคันนะคะ เนื่องจากรถเราเยอะ รถเราเยอะจริงๆ ไลฟ์เท่าไหร่ก็ไม่หมด จะมีรถมาเติมตลอดนะคะ รถตู้ไม่ต้องกังวล ใครที่จองไว้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รถ ใครที่จองไว้ไม่ต้องกลัวว่า จะไม่ได้รถไปขับวิ่งนักเรียน จะไม่ได้รถไปวิ่งทัวร์ จะไม่ได้รถไปวิ่งร่องนะคะ เนื่องจากนะคะรถพี่ขวัญเติมตลอดนะแต่ ทำไมถึงต้องรีบเข้ามาเลือกหนึ่งคุณเลือกก่อนคุณก็มีสิทธิ์ก่อน คุณเลือกทีหลังคุณก็มีสิทธิ์ทีหลังเนาะตาม step วันนี้นะคะอยู่กับพี่ขวัญนะคะ รถเข้าใหม่สต็อกใหม่ค่ะฮอนฮูรอเรือ 8052 นะคะ Toyota Commuter เครื่อง 3,000 ปี 2014 นะคะ ปกติตั้งอยู่ 759,000 บาท วันนี้ลดเหลือ 699,000 บาทกับปี 14 เครื่อง 3,000 จัดได้ค่ะ ภายในเบาะหนังนะ นั่งได้ 3 คนเลย นะคะ ภายในเบาะหนังนั่งได้ 3 คนเลย สุดยอด สุดไหมจ๊ะ สวยจริงๆนะ ครับนั่งสบายเลยคันนี้ นิดนึง เบาะ3แถวจ้านะคะ โอนได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะ นั่งสบายนะคะ พร้อมคอนโซล1ชุด เก็บของไว้ได้ไหม ไม่ได้อันรุ่นนี้ตรงนี้แล้วกัน เก็บของได้ตรงนี้นะจ๊ะนะวางแก้ววางของได้เลยนะคะ พื้นไม่ต้องปูใหม่พื้นสวย พื้นสวยผ้าม่านมี พร้อมครบ แอร์ คันนี้ตัวเดี๋ยวพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะจากที่พี่ขวัญสังเกตนะคะ ถ้าเป็นเครื่อง 3,000 นะพี่ขวัญรู้สึกมันไม่มีปัญหาเรื่องแอร์ตัน ไม่มีปัญหาเรื่องแอร์ไม่เย็นเลยอะมองโดยรวมหล่อเลย สีก็สวยนะคะ ดูดิคะ ยิ่งมองยิ่งหล่อคันนี้ สีนวลเลยนะคะ สีสวยเลยนะ โอ้ โป่งเอ่ย อาร์ตเอ่ยลายเอ่ย รูปแบบออกมาไม่มีตำหนิเลยอะตะคงตะเข็บ ไม่มีอ้า ไม่ต้องมาถอดใส่ใหม่ ใส่ได้ครบ แป๊บเดียวจบ ม้วนเดียวจบนะคะ มาด้านหลัง นะคะ ใช้งานต่อยาวๆ ใช้งานต่อยาวๆ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย ม้วนเดียวจบเลยนะคะ กับ Toyota Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้ขับสะดวกสบายนะ ใครมองหาอยู่รีบเลยนะคะ ใครไม่ใช้เบาะตัวนี้พับขึ้นนะคะ นี่คือตัวพับขานะ ขึ้นไปแขวนไว้เก็บไว้ได้เลยนะคะ มีที่แขวนเบาะ นะคะ นี่คือที่แขวนเบาะนะ ใครไม่ใช้เบาะด้านหลัง เอาขึ้นไปแขวนได้เลย เอาขึ้นไปแขวนเก็บได้เลยนะคะเบาะนะคะคุณสามารถวางของตรงนี้ได้เต็มพิกัดเลยใครชอบคนน้อยแต่คนของเยอะคันนี้ก็ไม่ผิดหวังเนาะโช้คใหม่ใช้งานต่อโช้คใหม่ใช้งานต่อเม็ดอาร์ตไม่มีชนไม่มีความกลมๆนะคะอาจจะมีเปื้อนฝุ่นซื้อรถอย่าไปสนใจมากซื้อรถต้องสนใจรถไม่ต้องไปสนใจฝุ่นมากนะคะเพราะคุณขับออกไปแป๊บเดียวฝุ่นก็ติดแต่รถเนี่ยชนมาคุณแก้ไขไม่ได้นะ รถชนมาคุณแก้ไขไม่ได้นะคะดูสิคะ นะอันนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์แบบไฟแท้จากศูนย์ ไฟแท้จากศูนย์นะคะไม่ได้มีเปลี่ยนนะเนี่ย บล็อกเดิม นะบล็อกเดิมเลยผ้าม่านมีแอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างแน่นคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังเดี๋ยวพี่ขวัญเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ เดี๋ยวพี่ขวัญเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะคะไม่ต้องกังวลนะคะมีเซ็นเซอร์ด้วยเป็นไงล่ะคนชอบพวกนี้ บั้นท้ายก็สวยนะ ดูดิคะ ยางกาวเอยยังอยู่แบบ โอเคอะ ไม่ชำรุดเลยนะ อย่างยี่ห้อก็อย่างดีอยู่แล้ว Bridgestone นะ Bridgestone ก็ดีอยู่แล้วนะ Bridgestone นะจะเขาเรียกว่าอะไร Bridgestone มิชลินพวกเนี้ย มันจะยึดเกาะติดถนน ไม่ค่อยลื่นไม่ค่อยลื่นนะ เดี๋ยวมีอะไรโทรหาพี่ขวัญแล้วกันเดี๋ยวถ้าพี่ขวัญพูดไปพูดไปเนี่ยพี่ขวัญบอกให้ทำอย่างนั้นพี่ขวัญให้ทำอย่างนี้เดี๋ยวเอาไปเผยหมดโทรหาพี่ขวัญ 0863159977 0863159977 มีอะไรโทรมานะมีอะไรโทรบอกมีอะไรโทรถามนะคะแล้วก็เข้ามาจองก็มาจองกับพี่ขวัญด้วยไม่ใช่โทรถามอย่างเดียวเนาะปรึกษาแล้วก็ต้องมาจองกับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้เจ้าแม่รถตู้ขอลาก่อนโชคดีมีชัยขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะและรถนักเรียนอนาคตนักเรียนขอให้เราเฮงๆรวยๆรีบมาซื้อรีบมาจับมาจองยังมีรถอีกมากมายกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้สวัสดีค่ะ